ริยาด คอนเฟิร์ม ศึกสายเลือดอังกฤษ ฟิวรี่โจชัว ปักหมุดปี สองพันยี่สิบหก แม้มีดราม่าอุบัติเหตุแทรก สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบหก ครับพี่น้องคอกีฬา ชาว Fight thaipress หลายท่านยังพักผ่อนหยุดยาวกันอยู่ ต้องบอกว่าช่วงนี้วงการมวยเฮฟวีเวทกลับมาลุกเป็นไฟอีกครั้ง เมื่อมีการยืนยันจากริยาดซีซั่นโดยตูกี้อัลอัลเชค ว่าศึกที่ทุกคนรอคอยระหว่างไทสันฟิวรี่และแอนโทนีโจชัว มีกำหนดระเบิดความมันอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบหก นี้ โดยคาดว่าจะเป็นไฟท์ที่ทำเงินมหาศาลและยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ เส้นทางฟื้นคืนชีพ หลังจากทั้งคู่ผ่านช่วงมรสุม ฟิวรี่พ่ายยูซิกสองครั้ง โจชัวโดนดูบัวสน็อกในยกที่ หก ที่ไมอามีเมื่อปลายเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ส่งผลให้ดีลนี้ได้รับไฟเขียวให้เริ่มดำเนินการทันที โศกนาฏกรรม ช็อกแฟนคลับ อย่างไรก็ตาม แผนการอุ่นเครื่องในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ต้องชะงักลง หลังเกิดเหตุเศร้าเมื่อโจชัวประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ที่ประเทศไนจีเรีย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี ของเขาพุ่งชนรถบรรทุกที่จอดอยู่ ทำให้คนสนิทและทีมงานสองราย คือลาติฟ อาโยเดเล และซีนากามี เสียชีวิตทันที ส่วนตัวโจชัวบาดเจ็บเล็กน้อย แต่มีอาการสะเทือนใจอย่างรุนแรง และเพิ่งได้รับอนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล เมื่อวันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบหก เพื่อกลับไปพักฟื้นและร่วมงานศพเพื่อนรัก ฟิวรี่พร้อมลุย ในส่วนของยิปซีคิงไทสันฟิวรี่ยืนยันผ่านโซเชียลมีเดียว่าเตรียมยุติการเกษียณเพื่อกลับมาทวงบัลลังก์ โดยมีเป้าหมายคือการล้างตากับยูซิก หรือเปิดศึกสายเลือดกับโจชัว ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก ณ สนาม Kingdom Arena ซึ่งสามารถรองรับแฟนมวยได้นับแสนคน หากชอบคลิปนี้ช่วยแชร์และกดติดตาม พื้นที่ของคนชอบกีฬา สามารถได้ทั้งแฟนเพจและช่อง YouTube เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ
Fight Thai Press ถ้าคุณชอบกีฬา เราคือเพื่อนกัน